ปีใช่ไหมคะวันเกิดน้อง
ครับใช่ 11แล้วใช่
เป็นไงบ้างคะวันเกิดวันนั้นอบอุ่นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมก็คือเราก็ใช้เวลาร่วมกันครับผมเป็นวันเกิดน้องแล้วก็ไปใช้เวลาด้วยกันผมก็บินไปภูเก็ตแล้วก็
อ่า
ไปว่ายน้ำไปเล่นเกมไปอะไรแล้วก็ซื้อ เด็กสมัยนี้ Gen Alpha Roblox
เออ
เป็นของขวัญให้น้องเพราะว่า promise เอาไว้คือผมจะเป็นคนถามตรงๆว่าน้องอยากได้อะไรเพราะว่าไม่งั้นซื้อมาคือ เด็กสมัยเนี้ยคือเขามีความต้องการที่ชัดเจนอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า ซื้อไปเลยดีกว่า สิ่งที่เขาต้องการถามเลยว่าต้องการอะไรต้องการเท่าไหร่ต้องการ กี่ใบ
เออ
มูลค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ต่อรองกันเอ้ยอันนี้เยอะไปไม่ได้ เยอะไปอะไรเงี้ยตอนนั้นให้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะต่อรองกันแล้วก็ คือ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผม ภูมิใจมากๆก็คือเขาเป็นเด็กที่ แบ่งปัน คือผมมาเวลาเจอเขาตั้งแต่เด็กผมจะบอกตลอดว่า sharing is caring นะอะไรเงี้ย ก็ไม่คิดว่าเขาจะเก็บจำไปใช้แล้วเขาบอกว่า daddy daddy ให้ Max มาตั้งหลายใบ Max ขอแบ่งหนึ่งใบไปให้เพื่อน Max ได้ไหม
อืม
ใช่แล้วเขาก็ขูดเดี๋ยวนั้นเลยแล้วเขาก็ส่งให้เพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็แบบ เออแบบเป็นเด็กที่ดีคือแบบเขาจำในสิ่งที่เราบอกไปได้อะไรเงี้ย
อืม บรรยากาศวันนั้นค่ะหลังจากที่เราหอบของขวัญไปให้เขาแล้วได้เจอเขาแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างคะเขาตื่นเต้นมากแค่ไหน
ก็วิ่งเข้ามากอดวิ่งขึ้นรถก็กระโดดมากอดเหมือนทุกๆครั้งนะครับผมก็คือเขาก็จะวิ่งเข้ามากอดครับ
อืม อืม อืม
คือก็เป็นวัยที่ยังกอดได้อยู่
เออ
เออใช่เสร็จปวดแล้วแต่ว่าผมคิดว่าด้วยความที่ ผมเข้าไปอยู่ในโลกของเขาเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างสนิทกันมากเนี่ยต่อให้ผมจะยุ่งต่างๆนานา แต่ว่า เราอยู่ในโลกของเขาโลกเดียวกันอะไรเงี้ยผมเข้าใจเขามากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ connection ของเรามันไม่ได้ขาดหายจากกันครับ
อืม เห็นผลผลิตของเราดีขนาดนี้แล้วเรายังมีความเป็นห่วงหรือว่าอยากจะอวยพรน้องใน11 ปีนี้ยังไงบ้าง
ผมไม่รู้สึกเป็นห่วงอะไรเลย
อืม
ผมรู้สึกว่าภูมิใจอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ ไม่ได้ขาดอะไร
อืม
แล้วทุกวันนี้ที่ทำงานอยู่ก็เพื่อวางอนาคตไว้ให้น้องในอนาคตระยะยาวก็ทำงานหนักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
ใช่ตอนนี้ก็แบบทำหลายอย่างเลยจะ production เนาะที่เคยเปิดแถลงข่าวไปปีนะปีก่อนแล้วก็ ตอนนี้มีร้านอาหารด้วยเดี๋ยวทำเองอยู่ก็ทำทุกวันเลยทำเมนูทำอะไรเองทุกอย่าง
อ่า ทุกวันนี้เราทำเพื่อลูกอย่างเดียวเลยไหม
เพื่อตัวเองด้วยครับ
อืม
คือการที่เราทำเพื่อตัวเองนั่นแปลว่าเราทำเพื่อลูกและการทำเพื่อลูกก็เหมือนการทำเพื่อตัวเองคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อืม อืม อย่างที่บอกว่าเราไม่มีความเป็นห่วงแล้วแล้วตรงนี้น้องเขามีลูกอ้อนลูกอะไรอย่างเงี้ยกับเราบ้างตอนเนี้ย ความสัมพันธ์
ห่วงอย่างเดียวคือน้องฉลาดเกิน
อ้าวฉลาดเกินเราเหรอคะเรื่องฉลาดเป็นยังไง
ฉลาดเกินวัย
ยังไงคะ
วิธีการต่อรองวิธีการ negotiate หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมีความ
อืม
เหมือนเขารู้เยอะ
เราไม่อึ้งไหมกับการที่เขาแบบต่อรองเราเนี่ยเฮ้ย
บางทีเราก็ต้องแพ้เพราะเรา
อืม
ทำหลายอย่างเราจำไม่ได้แต่เขาไปเอาข้อมูลจากก่อนหน้านี้ที่คุยกันว่าก่อนหน้านี้ Max ได้ Roblox ไปแล้วประมาณ 5 อันเป็นมูลค่า 7,000 แต่ Daddy promise ว่า
อ่า
จะให้อันนี้ตอนวันเกิด Max Max ลดให้ได้มันก็ make sense อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ
อืม โอ้
อึ้งเลย
ครับ
ก็
แต่ละปีไหมมองว่าเขาโตขึ้นแล้วมีความคิดที่แบบ
เออ
ใช่ใช่เขาโตเร็วโตเร็วแล้วก็มีความคิดที่ คิดว่าเริ่มคล้ายพ่อเขาตอนเด็ก
อ่าแต่ว่า
ก็เห็นตัว
เด็กเราแสบใช่ไหมคะ
เองอยู่ตอนนั้น
ซึ่งก็แสบแล้วก็อันตราย
มีความแบบมีแบบศัพท์วัยรุ่นหรืออะไรที่แบบแปลกๆ
เราไม่ทันไหมคะแบบ
ที่เราแบบไม่ทัน
อ๋อไม่ตอนนี้ผมทันหมดเลย
อ่า
Skibidi Toilet หรืออะไรแบบว่า
นี่
Sigma Boy หรืออะไรก็แบบทันหมดเลย
อืมอย่างศัพท์ที่เรารู้สึกว่าอุ้ยมันแปลกใหม่มากที่เขาสอนเราว่าเราเพิ่งรู้เลยคืออะไร
ไม่มีแปลกเลยครับเป็นศัพท์ที่ผมก็เห็นตามออนไลน์ทั่วไปอยู่แล้ว
อ๋อ
มันเลยคุยกันรู้เรื่องเพราะว่าผมอัปเดตตัวเองตลอดเวลาเพราะว่า เราเป็นแวมไพร์เราจะไม่แก่
อ่าพ่อแล้วเขาชมความหล่อของพ่อยังไงบ้างเห็นหน้าเหมือนเดิมตลอดเลย
ก็ ไม่มีนะครับไม่ได้มีอะไรเลย
เขาไม่ชมว่าพ่อหล่อเลย
ก็ไม่มีครับไม่มี
อย่าง
ไม่มองภาพไหมว่าอีกไม่กี่ปีอ่ะเขาจะโตเป็นหนุ่ม มองว่าเราในวัย
แต่วัยเท่าเราตอนเข้าวงการเลย
เออ อืม
เข้าวงการเหรอฮะส่วนตัวยังไม่อยากให้เข้าให้เขาเลือกเองดีกว่า
แต่แฟนๆบอกว่าเห็นแล้วเขาก็เหมือนสูงเหมือนพ่อ
ใช
น่าจะสูงน่าจะสูงแล้วก็น่าจะโตมาหน้าตาดีเลยแต่ว่า
่ เออ
เรื่องเข้าวงการผมว่ารอให้เขาได้ใช้ชีวิตในฐานะคนธรรมดาอีกสักหน่อยดีกว่า แล้วถ้าวันหนึ่งที่เขาอยากจะเข้าจริงๆก็พร้อม support เต็มที่
เขาเคยพูดหรือว่าเราเคยถาม
ไม่เคยครับผมแต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะชอบเท่าไหร่
ทำไมนะ
ใช่
เขาจะไปสายไหนบ้าง
จะไม่บังคับเขาอยากทำอะไรทำเลย
เริ่มเห็นแววเขาหรือยังเขาว่าเขาชอบอะไร
ตอนนี้เห็นแววอย่างเดียวเลยคือเล่นเกม
เอ
เออ
อ
เกมเมอร์ไง
เขาเคยบอกว่าเขาอยากเป็น สตรีมเมอร์
อ่าซัมเมอร์เลย
สตรีมเมอร์ผมก็อ๋อก็แล้วแต่เลยได้หมด
ตอนนี้เขาหัดเล่นแล้วเขาหัดเล่นกับตัวเองหรือยังคะ
เขาเล่นเก่งกว่าผมครับ
อ๋อเหรอแต่ว่ากลับไปเจอกันก็จะเล่นเกมกันตลอด
ใช่ใช่เขาเล่นเก่งกว่าผมด้วยแล้วก็ strategy ทุกอย่างแล้วก็พิมพ์เร็วกว่าผม
อ่า
เด็กสมัยนี้คือนิ้วพิมพ์เร็วมากพิมพ์ไปเล่นไปพิมพ์ไปเล่นไปอย่างเงี้ยแล้วผมแบบ อ๋อ
เขาเริ่มเห็นรูทางแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่เด็กรุ่นใหม่
แต่เรามี limit ในการให้กรอบให้เขาเล่นเกมหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เล่นเกมยังไงบ้างหรือว่าเราปล่อย
สำหรับเราเอง
คือถ้าพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็คงจะมี limit ครับแต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยด้วยความที่ผมไม่ได้เจอเขาบ่อยๆก็ผมก็เลยบอกว่าเรามี limit ประมาณหนึ่งแต่ว่า เรา enjoy จนกว่าเราจะ enjoy ได้มากที่สุดจนกว่าเราจะเหนื่อย
อืม
แล้วเราค่อยเข้านอน
อืมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เล่นจนเกินไปจนส่งผลเสียต่อสุขภาพถูกไหม
ส่วนตัวผมคิดว่าไม่มีความว่าเกินไปอย่างหนึ่งเขายังเด็กอยู่ด้วยผมคิดว่า
อืม
มันก็เป็นวิธีเลี้ยงที่ ต่าง ต่างพ่อต่างแม่ก็จะคนละสไตล์ของผมฟรีสไตล์คือ
อ่า
ผมฟรีผมเข้าไปอยู่ในโลกของเขาผมต้องเข้าใจเขาว่า
อืม
ทำไมเขาถึงอยากเล่นจนถึงจุดนี้ บางทีเอาตรงๆ เขาเล่นแล้วเขาบอก daddy ไปนอนได้แล้ว
เขาไล่เราเหรอคะหรือ
<laughs> อะไรเรา
การเข้าห้ามเรามากกว่า
ว่า
ไล่เรา เราติดลมไง
เออเขาเลยเออไปเถอะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราก็บอกไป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 แปรงฟันไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เด็กเด็กเขาโตไวอย่างนี้เราจะรู้สึกแบบกังวลล่วงหน้าไหมคะว่าโอ๊ยเดี๋ยวเขาจะไปมีสังคมของเขาแล้วอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อยกังวลเพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะสนิทกับเขาเหมือนกันแล้วก็
อ่า
แบบทำกิจกรรมทุกอย่างร่วมกันหมดเลยเวลาเจอกันจะอาบน้ำจะอะไรก็อาบด้วยกันอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
แบบสไตล์ชิลมาก
อืมแล้วอวยพรวันเกิดเขาว่ายังไงคะปีนี้
ก็จริงๆสั้นๆเลยไม่ได้มีอะไรมากบอกว่าคือ แค่ภูมิใจในสิ่งที่เขาโตมาเป็นแล้วก็ อยากให้เขาโตมาเป็นเด็กที่ดีซึ่งก็ดีอยู่แล้วแล้วผมก็คิดว่า
อืม
ไม่ได้มีอะไรต้องแก้ครับ
อืม
ใช่
happy เนอะ happy
happy ครับ happy
อ่ะขออนุญาตนิดนึงครับเมื่อกี้ก่อนจะสัมภาษณ์เห็นแซวๆกันว่าหาแฟนให้พี่หน่อยอันนี้คือยังไงคะพี่ไมค์พี่ไมค์พูดเลยเมื่อกี้นี้
ไม่นนทนนท์ใช่ไหมเมื่อกี้นี้
หนึ่ง ตอนต้นแล้วต้นเลย
หัวใจเป็นไงเอ่ย
ไม่เราจะแซวกันอย่างนี้ประมาณนี้อยู่แล้วก็คือแบบว่าพอเราถามเขาเขาจะรีบไปไหนเขาจะบอกว่า
อ่า เออ
ไปหาแฟนอะไรเงี้ยคือในกลุ่มเราจะขิงกันอยู่ตลอดเวลา
เออ อ๋อยังไงคะ
ใครมีแฟนก่อนก็คือแบบว่า
ข่าวเลยเออ
เท ก็คือเปล่าก็คือเทอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราตอนนี้
ก็เลยแซวกลับว่าแบบเอองั้นหาให้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราอ่ะ
เออมีจริงไหมอ่ะ
ปีนี้อาจจะ
เอ๊ะข้างหลังบอกมี
อะไรนะครับ
แรงจัง
อันนี้อาจจะ
ปีนี้เหรอตอบแบบดาราแล้วกันโฟกัสงานก่อน
เออ นั่งบอก
ไม่แต่โฟกัสงานจริงเพราะว่าทำไม่ทัน
อ๋อ
ตอนนี้ผมนอนแบบ6 โมงเช้าทุกวันเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ เมื่อเช้าก็6 โมงเช้ากว่าผมจะได้นอนเหมือนกัน
ตื่นกี่โมงคะทีนี้
ตื่นประมาณเที่ยงก็อย่างน้อยมัน6 ชั่วโมงยังได้อยู่
อ๋อ อืม บางคนก็ทำงานไปด้วยมีแฟนไปด้วยได้นะคะ
ควบคู่กันไป
คือถ้ามีแฟนก็อยากจะเต็มที่อะเนาะ
อืม
แล้วมันมีคนเข้ามาบ้างไหม
คนเข้ามาเหรอก็ อืม มันเหมือนเป็นคนรอบข้างมากกว่าแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้แบบ
ทำความรู้จักคนใหม่
ใช่เราก็ไม่ยังไม่ได้แบบอยากจะมีแฟนหรืออยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คืออยากจะโฟกัสที่งานทำแต่งาน
ตอนนี้เรื่องงานอีกกี่เปอร์เซ็นต์คะถือว่าสำเร็จ
เอาจริงๆผมไม่รู้เลยตอนนี้ผมกำลังสร้าง จุดเปลี่ยนของชีวิตอะเนาะกำลังสร้างทั้ง
ค่ะ
production ในอนาคตจะมีแบบพวก แนว artist management ด้วยที่เราจะเพราะเราสร้างละครเราสร้างซีรีส์เนาะ Vamp the Series อะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบ เด็กใหม่ในสังกัดเอยอะไรเอยเราก็ต้อง เป็น CEO เต็มตัวแถมยังมีร้านอาหารที่เราต้องบริหารอีกที่เราสร้างไว้ซะใหญ่โตเลยอะไรเงี้ย ก็มันมีหลายๆอย่างอีกอย่างหนึ่งคือ อยากจะทำธุรกิจหลายๆตัวหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าอยากจะให้แฟนในอนาคตโชคดีแล้วกัน
อ๋อเหรอ เราสามารถ
อยากจะใช้ทีเดียวคือผมเป็นคนอย่างนี้ก็คือผมอยากจะ
ทำไปก่อน
ใช้ทีเดียวไม่ใช่แบบว่าตอนเล็กตอนน้อยแล้วก็แบบว่า งานก็ไม่ได้ความรักก็ไม่ดีอะไรเงี้ย คือเรามาถึงจุดที่อายุประมาณนี้แล้วอะมันคือเราผ่านมาเยอะแล้วน้อยที่ทำงานไปด้วยมีความรักไปด้วยมันก็เสียสุดท้ายแล้วมันเสียหมดถูกไหมฮะ ก็เลยคิดว่า ตอนนี้เราทุ่มสุดตัว เราหาเงินเยอะๆเลย แล้ววันหนึ่ง คนที่เราจะ เป็นแฟนของเขาได้ที่เราจะสามารถรักเขาได้แล้วเขาจะสามารถรักเราได้แล้วเรารู้สึกปลอดภัยเนี่ย เงินผมก็คือเงินเขา
อ๋อ
ทุกอย่างที่เป็นของผมก็เป็นของเขา
โอ้ยตายตายตายอิจฉาแทน
เวลาของผมทุกเวลาก็จะเป็นของเขาอะไรเงี้ยก็คือแบบ มันไปทีเดียวดีกว่าแล้วให้เต็มที่ดีกว่า
แล้วผู้หญิงคนนั้นที่จะโชคดีขนาดนี้ต้องเป็นคนยังไง
แค่เป็นคนที่ผมรักได้ แล้วเขารักผมแค่นั้นแหละ
อันนี้พอ
จริงๆไม่ได้มีอะไรไม่ได้ต้องมารวยไม่ได้ต้อง ธรรมดามากเลยเอาจริงๆแล้วพอเราอยู่จุดนี้มานานเนาะผมคิดว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรามองหาสิ่งที่มันเรียบง่าย มากขึ้น
เราต้อง support ลูกของเราด้วยไหมคะหรือยังไง
เอาแน่นอนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แน่นอนแต่คือผมไม่คิดว่าไม่มีใครที่จะไม่
เออค่ะ
support Max อยู่แล้วเพราะเขาเป็นเด็กน่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาด แต่แค่เราต้องเลือกให้ดีแล้วก็ จริงๆคนยุคสมัยนี้เขาค่อนข้างปิด พอเห็นว่าเราเป็นดาราปุ๊บเสร็จก็แบบ มี bias ไปแล้ว ซึ่งผมก็แบบดารามันก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ทำอาชีพดาราอาชีพดาราคืออาชีพ
อ๋อ
ไม่ต่างจากหมอแพทย์ คุณครูหรืออะไรต่างๆนานามันก็แค่เป็นอาชีพหนึ่งแต่เราแค่อยู่ใน แสงเฉยๆผมอ้วนไหมนอกเรื่องนิดนึง
ไม่ว่าไม่
ไม่อ้วนครับไม่อ้วน
เราต้อง รอชมคนนั้นนะคะหนูรอดูนะจับตาดูนะ
พี่ไมค์ครับพูดถึงผลงานพระเอกครับหนังจีนเรื่องแรกหน่อย
ได้ อ๋อ
เป็นไงบ้าง
ก็ถ่ายเสร็จไปแล้วแล้วก็คือเดี๋ยวพุ่มกับจะบินมาเดือนหน้ามาคุยเรื่อง distribution มาคุยเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยก็คือผมจะไม่ใช่แค่นักแสดงอย่างเดียวผมก็จะมี ดูแล part ของเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เป็นหนังที่ดีเลยนะครับผมเป็นหนังที่ค่อนข้างแบบ ดูสบายแล้วก็ไม่คิดอะไรมากครับเป็นหนังรัก feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วแบบกังวลไหมพี่พอด้วยความที่เราแบบเป็นคนไทยคนแรกแล้วกันที่แบบได้เป็นพระเอก ของประเทศเขาเลย
ก็ ถามว่ากังวลไหม ไม่เคยกังวล เพราะไม่มานั่งคิดเรื่องพวกนี้ฮะมันเสียเวลาด้วยแล้วก็คิดว่าแค่ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ถ่ายทอดออกให้ดีที่สุดเราทำงานของเราดีที่สุด ผมคิดว่าการทำงานมันคือแค่นั้นเลย